ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง We Go Together หรือเราไปด้วยกัน เช้าวันนี้ผมขอพาท่านผู้ชมมาเที่ยว ยังสถานที่แรกของวันนะครับผม ที่นี่คือวัดพระวิสุทธิวงศ์ ตั้งอยู่ที่ตำบลลำไทรจังหวัดปทุมธานี เป็นโบสถ์คริสต์เก่าแก่ที่มีอายุเกิน 100 ปี เดิมเป็นวัดคริสต์ชื่อวัดลำไทรโดยคุณพ่อ แดซาน เจ้าอาวาสวัดกะละวาได้ดำริที่จะสร้าง และก็ซื้อที่ดินย่านลำไทร ซึ่งสมัยนั้นเพิ่งเริ่มมีการขุดคลองรังสิตและในคริสตศักราช 1896 ได้เริ่มจัดซื้อที่ดิน จะก่อสร้างวัดขึ้นช่วงแรกของวัดคริสต์แห่งนี้ ยังขึ้นตรงกับวัดกะละวา แต่ต่อมาได้มีการบูรณะมาตลอดผ่านเจ้าอาวาสวัดมาหลายรุ่น และไม่ได้ขึ้น ตรงต่อวัดกะละวาอีกต่อไป ในปัจจุบันยังอนุรักษ์ความงดงามของสถาปัตยกรรมไว้อย่างดี ทุกวันหยุดจะมีกลุ่มคริสตชนมาร่วมกันทำกิจกรรม ทริปทั้งหมดในวันนี้เป็นทริปการท่องเที่ยวจังหวัด ปทุมธานีนะครับ ที่นี่คือสถานที่แรกที่ผมพาทุกท่านมา แล้วก็จะมีสถานที่ต่อไปนะครับผม ก็คอยติดตามรับชมได้นะครับ ผมมาถึงที่นี่ก็ประมาณเวลา 8 นาฬิกาเศษนะครับผม วัดนี้เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากเลยนะครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เข้ามาที่นี่ก็จะเป็นคริสตชนนะครับผมคือผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับนิกายโรมันคาทอลิก ถ้าเป็นชาวพุทธก็คงจะไม่ได้แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ยกเว้นผู้ที่เป็นนักท่องเที่ยวที่ชื่นชมในความงามนะครับผมแล้วก็ไม่ติดในเรื่องของศาสนา ก็จะแวะเข้ามาเยี่ยมชมกัน แต่ข้อเสียของทริปนี้ก็คือว่าผมลืมเอาตัว รีโมทมานะครับผมสำหรับ สั่งการบันทึกภาพนะครับผมเลยทำให้ผมเนี่ยต้องใช้ วิธี แยกกล้องออกมานะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยผมสามารถใช้รีโมทเนี่ยกด ตัว กล้องที่อยู่บนไม้เซลฟี่ผมได้เลยนะครับผม มันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากนิดนึงฮะวันนี้ แต่ก็จะพยายามเก็บเอา ความสวยงามมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม รับฟังกันนะครับ ครับเดี๋ยวก็จะพาทุกท่านเข้าไปชมยังพื้นที่ภายในของโบสถ์นะครับ นี่เป็นรูปแม่พระฟาติมานะครับ และนี่ก็เป็นรูปครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ อันนี้เป็นห้องแก้บาปนะครับผมสารภาพบาป สังเกตจากม้านั่งนะครับผมเป็นไม้ที่มีการแกะสลักอย่างงดงามนะครับ ซึ่งปัจจุบันจะหาวัดที่จะมี ที่นั่งสวยๆแบบนี้ ได้ค่อนข้างน้อยแล้วครับ ต้องเป็นวัดที่มีอายุมากกว่า100ปีขึ้นไปนะฮะจะมี ลักษณะของที่นั่งแบบนี้ฮะ ที่ฝาผนังก็จะมี รูปของการเดินรูป14ภาคนะครับ ของชาวคริสตชนจะรู้กันดีนะครับ ผมกำลังเดินไปที่หน้าพระแท่นนะครับ สถาปัตยกรรมนะครับ มีทั้ง เรื่องของปูนปั้นนะครับผม การแกะสลักไม้ แล้วก็จิตรกรรมฝาผนังนะครับ และที่โดดเด่นเลยก็คือกระจกนี้นะครับผม เป็นกระจกสีนะครับ จากอิตาลี สังเกตนะครับ ผมจะไม่เหยียบที่บริเวณพรมแดงนะฮะ ที่จะเดินไปสู่หน้าพระแท่นนะครับ เพราะว่าผมใส่ รองเท้าบูทมานะ ผมก็กลัวไปทำให้เขา พื้นพรมของเขาเลอะเทอะด้วยนะครับ นะจิตรกรรมฝาผนังฝ้าเพดานเห็นไหมฮะ เป็นภาพวาดน่าจะเป็นสีน้ำนะครับ ตัวบันไดขึ้นไปจนถึงพระแท่นนี่ก็จะเป็นมาร์เบิลนะครับผมก็คือเป็นหินอ่อน ที่พื้นก็จะเป็นพื้นหินขัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ คล้ายๆกับเขาเรียกว่าศิลาฤกษ์นะครับผม ก็คือเป็นการบอกเล่าถึงประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นไปสู่ชั้น2นะฮะบริเวณ ข้างๆของตัวโบสถ์นะครับ ครับ นี่ก็เป็นช่วงท้ายๆของคลิปแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปยังสถานที่อื่นต่อนะครับผมที่อยู่ในจังหวัดปทุมธานีก็คือเป็น สถานที่ที่2นะครับของวันนี้ คอยติดตามชมได้นะครับผมว่าผมจะไป ยังสถานที่ใดนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมรบกวนฝากกด ไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับผม คือการกดไลค์เนี่ยท่านสามารถกดได้ทุกๆครั้งที่ท่านเข้าชมนะครับผม และก็สามารถที่จะกดแชร์เพื่อแบ่งปันคลิปที่ท่านได้รับชมเนี่ยให้กับเพื่อนๆของท่านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดนะครับผมในทางโซเชียลนะครับผม แล้วก็กด Subscribe เพื่อการติดตาม คลิปใหม่ๆของผมที่จะออกมานะครับผมก็จะมีการแจ้งเตือนไปยัง ช่องทางที่ท่านรับชมอยู่นะครับ ครับและเช่นเคยนะครับผมในช่วงท้ายนะครับผมก็จะมีประมวลภาพนะครับผม ของการไปเยือนสถานที่ ต่างๆนะครับ แล้วก็ประกอบกับบทเพลงให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับผม ท้ายนี้ต้องขอ ลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผม ด้วยความขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ
ฉันตื่นนอนแล้วตั้งแต่เช้าตรู่เพราะฉันรู้นี่เวลาไหนฉันเป็นคนมีระเบียบวินัยจะทำอะไรแล้วก็ต้องมีกฎเกณฑ์รีบอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวฉันไม่มัวล่ำลีล่ำไรขนสัมภาระที่จำเป็นต้องใช้ขึ้นใส่รถเอ้าเร็วเข้าไวระยะทางนั้นแสนยาวไกลฉันต้องรีบไปและให้ทันเวลาออกเดินทางด้วยใจมุ่งมั่นไปตามฝันและที่วาดหวังไว้ด้วยสติและความมั่นใจควบคู่ไปและตลอดเส้นทาง
ถ้าเหนื่อยก็หยุดพัก ลาเมื่อยหนัก สุดทนไหว แวะปั๊มสักทีก่อนเชื่อเธอ ปลดทุกข์ล้างหน้าหน่อย ให้มันคลายกายเมื่อยล้า ทำเธอสักที ก่อนไม่ไหว
ติดเครื่องใหม่หลังจากได้พักแล้วเราก็จากไปต่ออีกที่ด้วยสายลมและแดดกำลังดีฉันก็ขี่ไปอย่างสบายใจถึงจุดเที่ยวเดินเดี่ยวเข้าหาเก็บความสุขมาได้อย่างใจฝันความงดงามมีสารพันได้แบ่งปันให้ท่านผู้ชมความตั้งมั่นและความตั้งใจบวกกับใจที่ยังมุ่งหวังไปตามฝันเพื่อมาเป็นรางวัลเป็นของขวัญและให้ท่านผู้ชมคนที่ชอบก็เลยกดไลค์คนที่ใช่ก็เลยกดแชร์คนทั้งชอบทั้งใช่แถม subscribe ให้ไปติดตาม
ถ้าเหนื่อยก็หยุดพักลาเมื่อยหนัก สุดทนไหว แวะปั๊มสักทีก่อน เชื่อเธอ ปลดทุกข์ล้างหน้าหน่อย ให้มันคลายกายเมื่อยล้า ทำเธอสักที ก่อนไม่ไหว
ติดเครื่องใหม่หลังจากได้พักและเราก็จากไปต่ออีกที่ด้วยสายลมและแดดกำลังดีฉันก็ขี่ไปอย่างสบายใจถึงจุดเที่ยวเดินเดี่ยวเข้าหาเก็บความสุขมาได้อย่างใจฝันความงดงามมีสารพันได้แบ่งปันและให้ท่านผู้ชมคนที่ชอบก็เลยกดไลค์คนที่ใช่ก็เลยกดแชร์คนทั้งชอบทั้งใช่แถม Subscribe ให้ไปติดตาม